ไปดูเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยกันบ้างค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะได้รับมอบหมวกนิรภัย 1,220 ใบค่ะจากบริษัทเอกชนนะคะเพื่อใช้ปลูกฝังวัฒนธรรมสวมหมวกนิรภัยสร้างสังคมการใช้รถใช้ถนนที่ความปลอดภัยอย่างยั่งยืนในพื้นที่ค่ะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานรับหมวกกันน็อกภายใต้โครงการ 60 ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนค่ะจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าค่ะเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดเลยเข้าร่วมงานค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับกล่าวว่าจังหวัดเลยเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการรณรงค์สวมหมวกนิรภัยอย่างจริงจังต่อเนื่อง โดยทางจังหวัดกำชับให้ข้าราชการและผู้ที่มาติดต่อราชการที่ศาลากลางจังหวัดต้องสวมหมวกนิรภัยและคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพื้นที่อื่นๆและขอขอบคุณบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดที่มอบหมวกนิรภัยให้กับจังหวัด นำไปมอบให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนกลุ่มเป้าหมายเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความจำเป็นและความสำคัญของหมวกนิรภัยและเพื่อผลักดันให้การสวมหมวกนิรภัยกลายเป็นวัฒนธรรมและพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนชาวจังหวัดเลยอันจะนำไปสู่การมีส่วนร่วมสร้างสังคมในการใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัยและยั่งยืนในพื้นที่ครับ
ถือว่าเริ่มปลูกฝังให้กับเด็กๆและน้องเยาวชนค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็จะขับขี่ไปไหนก็สวมหมวกนิรภัยกัน
ครับซึ่งแนวคิดในเรื่องของการทำหมวกนิรภัยสำหรับน้องๆหนูๆเนี่ยก็คือเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่าหมวกนิรภัยทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยเป็นหมวกขนาดใหญ่เหมาะสำหรับทางผู้ใหญ่แต่พอน้องๆหนูๆเนี่ยเอามาใส่ปุ๊บมันอาจจะหลวมบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่แล้วแบบอาจจะหลุดหล่นบ้างนะครับก็เลยทำให้ไม่ใส่กัน
อืม
และกลายเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุและเกิดความสูญเสียนะครับทางบริษัทไทยฮอนด้าก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนะครับในการจะทำหมวกที่มีขนาดเหมาะสมกับทางน้องๆเนี่ยเพื่อให้สวมใส่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ค่ะ ก็จะได้สวมใส่พอดีแล้วก็ขับขี่ไปไหนก็จะได้ปลอดภัยกัน
ใช่ครับ